กำลังออกตัวนี้แต่ว่าหน่อไม้เดือนสิบเอ็ดสิบสองกับมันสิอยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย มันก็ บ่คืออัน ก็ ยามเช้าๆบรรยากาศอยู่ดงพี่น้อง ตะเว็นกำลังออก ก็ คืนไปหากันเยื่องเขต อาจนี่แหละ อ่าสิไปหาหน่อไม้ ไล่ต่อเด้อพี่น้องนะ หาหักหน่อไม้ไล่ต่อ แล้วก็สิกลับ ลงไปเลยบาดทีนี้ ไม่ไล่ อ่า ไม่ หน่อไม้ไล่ ช่วงนี้ก็คือว่า หน่อไม้มันก็สิสูงเนี่ยแหละพี่น้อง นี่เนาะ กำลังออกตัวนี้แต่ว่าหน่อไม้เดือนสิบเอ็ดสิบสองก็มันสิอยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย มันก็ บ่คืออัน เดือนเก้าเดือนสิบดอกแต่ว่า มันก็ถือว่าโอเคอยู่นี่พี่น้อง หน่อไม้ไรสูง นี่ นี่แหละพี่น้อง อะไรเด้อนี่เด้อ นี่ อะไรอะไร นี่ มันก็สิอยู่ประมาณนี้ เออพี่น้อง หน่อไม้เดือน สิบเอ็ดสิบสอง ก็ แซ่บไปแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ยามนี้แซ่บแล้วนี่ขึ้นสูงเลย ก็ เขาใหม่ปลามันยังก็แซ่บเลยนะพี่น้องโอ้ สูง หน่อไม้จ้ะ สูงแห้ง ปลาขึ้นไป นี่ฮะ นี่ หน่อไม้ ขึ้นสูง หน่อไม้ไล่ มันก็สิบะ ออกเอานะ โอ้ย ไอ้ไม่ไร น้องเอ้ย แบะหน่อไม้ <laughs> ก็ได้ ได้หลายเติบอยู่น้องเอ้ย นี่ ยามเช้าๆบรรยากาศอยู่ดงกระทับ ของบ้านบ่เซงเองพี่น้อง อ่า ช่วงนี้เข้าป่าหากินพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้เข้าเมืองเข้านา เขาแต่ป่าหากิน หาหน่อไม้หลายหน่อไม้บง ก็ สัวหน่อไม้ คือเว้าแหละพี่น้องมันแซ่บนะ เดือนสิบเอ็ดโหลมตองเดือนสิบสองโหลมตาวแล้ว เอ้อ หน่อไม้ก็อึดๆยากๆเลย อิหยังก็แซ่บก็มโนก็มันได้อย่างนี้ได้ โอ้ หาทางลงห้วยก่อนนะ อ้า อืม ทางลงห้วยบ่พอโอ้ย ได้เปาะ เออก็ ไม่ไหล แกงแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย ใส่ยานางคุณ ตุยสบาดโธ่ แมงจีล้อแน่ใส่น้ำเนาะ เออ แมงจีล้อ เห็ดบด เห็ดบดก็กำลังออกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่บ่เสียงยังบ่พอ ยังบ่เห็น ได้ เมื่อคืนนี้ก็ได้แต่เห็ดนะ เห็ดตับโปกกับเห็ดปอก เห็ดบดยังบ่เห็น อ๋อ ป๊าด คุณ เอ้ยผู้บ่าวคนนี้เต็มอันยะ มองเอาเฮ้ย
บ่บ่บ่
เฮ้ยเอานี่มองมันได้แสบเลย
อันนี้มันหนัก
อ๋อพอกพอกบอง
ไม่เอา
เทออกเลย เออ เออ โอ้ ว้าวแล้วพี่น้อง ลูกไม้นี้ ลูกไม้ยามนี้มันเริ่มอึดแล้วมันเริ่มแสบแล้ว คือบุหารเพิ่นเว้าแล้ว เป็นกบเป็นปูเป็นปลา เออหมูส่งน้ำหมกน้ำมันให้เป็นน้ำหมกน้ำไม้ก็ได้ <laughs> มันก็เลยแสบแกงก็แสบมันแสบมันอ่อนมันโน่เลยนะ ลูกไม้ยามนี้หาได้ เออเพราะว่าหนูปันหมูปันน้ำมันให้เพิ่นเว้ากันนี่ซั่น <laughs> เออ นอนนานไหน เส้นนี่ก็จีจริงๆหน่อไม้มันหลายหรอกพี่น้อง แต่ว่า มันหนัก แล้วก็ กับฟ้าวน้ำเวกน้ำงานแน่เอออันนี้ก็สิ่งเวลาขึ้นมาหากินนะพี่น้องนะ อ่าผู้บ่าวเพิ่นนี่สร้างไปสร้างก่อสร้างได้ พี่น้องเอ้ย หาพอได้ แกง อ่ายำแรงยำง่ายนี่ก็ พอแล้วแล้วก็ลบลาวเต่าขึ้นมือแล้วอันนี้ก็ เจ็ดโมงแล้วพี่น้องเจ็ดโมงเช้าแล้ว หน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย เขาก็งามแต่ว่าโง่กินนี่ น่าเสียดายเข้าเขาเนาะ โง่กินโง่กินโห่งมันเลยนี่ อืม โง่กินโห่งมันมาเลยเขานี่โอ้ย อืม นี่จะห้อยโง่นี่ อ๋อ เขาได้งามเลย อืม อ่ะ พอแล้วพี่น้อง นะ หน่อไม้ หนัก <laughs> เอาหลายก็บ่ไหว แบกบ่ได้ถือบ่ได้หลายกะ คือว่ามันก็หลายอยู่หน่อไม้ นี่ก็แปดโมงกว่าแล้ว รถกลับ ถือบ่ได้แล้ว มีแต่หน่อไม้ไร่โอ้หน่อไม้ช่วงนี้หลายคักเลยพี่น้องเอ้ย อืม หลายคักหลายแน่แต่ว่า อยู่ที่แต่ว่า มันบ่มีแนวใส่ ก็ว่าเอารถจักรขึ้นมา หอดเอ้ยน้อง นี่คือ กระสอบหรือกระเป๋าลูกไม้ไล่ อ่าที่ไปหามา แต่ว่ามันก็หลาย ไปเอาซัมมี่พี่น้องนี่ถอกให้พี่น้องเบิ่งก่อน ซ้อมอย่างดีเลย ซ้อมเรียบร้อย อืม พี่น้อง ไม่ไร ก็สิอยู่ประมาณนี้เลยไหมครับนี่ ยามเดือนสิบเอ็ด หัวลมตองเดือนสิบสองหัวลมเต่า อ่า หนาวบ่มีคู่สิอยู่ได้แม่นจังใดพี่น้องเนาะ <laughs> มาลำเลยพี่น้องนะแต่ว่า <laughs> หน่อไม้พี่น้องนะแล้วเมื่อคืนนี้ก็นอนนี่แหละพี่น้อง นี่คือบอนบ่เสียงนอนอันนี้ครับก็สิมีแต่มุ้งบ่มีแนวปูดอก อ่าบ่มีเต็นท์ อ่าก็ลำบากนะพี่น้องนะ เวลาออกป่าเดินดงนี่บ่มีเต็นท์นี่โอ้กลางนอนโอ้เมื่อคืนนี้บ่เสียงก็ แทบสิบ่ได้นอนเลย เพราะว่าหนึ่งว่ายุ่งสองมาหมดแม่ง ต่อไป ก็จริงๆแล้วบ่สิ่งก็มัก ออกป่าออกเขาออกดงอยู่พี่น้องเนาะ แต่ มันก็บ่ได้เกมพร้อมนี่แหละ อ่าผิดพลาดทางด้านตัวเองแน่มันบ่พร้อมแต่ว่า มีมุ้งนี่ก็ยังโอเคอยู่แหละ เอาหยุ่งอยู่อยู่พี่น้องเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้เนาะอ่าหน่อไม้ก็ได้พออยู่พอกินพอแกงพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า ท่านใดที่ว่า อ่า สนใจจะกินแกงหน่อไม้ไปหาได้เลยพี่น้องเด้อหน่อไม้ยังมีอยู่เนาะเพราะว่ามีบางคนก็ถามมาว่า อ่าแถวเขตบ้านบ่เสียงแล้วหน่อไม้มันยังมีอยู่บ่เอาหน่อมงหน่อไม้ไล่มาเด้ออันนี้ก็เพิ่งก็คือคลิปบ่เสียงอีกละ อ่าหน่อไม้ก็ยังมีอยู่พี่น้องเนาะ ก็ หาเลยกินเลยคันว่า บ่มีโอกาสเวลาไปหาก็ไปแบ่งปันนำบ่เสียงแกงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแบ่งปันให้อยู่หรือว่าไปกินนำกันหลายๆคนก็ได้พี่น้องเด้อม่วนแกงหน่อไม้นี่ต้องหลายคนเนาะ ก็ ที่ได้จบคลิป วิดีโอไว้เพียงเท่านี้เนาะบรรดาท่านที่ว่าติดตามช่องอ่า คลิปวิดีโอของบ่เสียงนี้ก็ให้กดติดตาม กดกำ ติดตามกดกำลังใจกดไลค์กดแชร์แน่พี่น้องให้กำลังใจบ่เสียงแน่ทำช่องทำคลิปวิดีโอต่อไปเพื่อที่ให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะ ก็สำบายดีสำบายดีพี่น้อง